大家好夏怡老师มาแล้วนะคะวันนี้เรามารู้จักคำว่า来着ดีกว่า来着คำนี้คนจีนมักจะใช้ในการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่เคยจำได้แต่ลืมไปแล้วเช่น那个演员叫什么来着我又忘了นักแสดงคนนั้นชื่ออะไรนะฉันลืมอีกแล้ว我们上次去是星期几来着คราวที่แล้วพวกเราไปวันไหนนะ หรือต้องการยืนยันอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ เช่น上周末我们去上海来着สุดสัปดาห์ที่แล้วพวกเราไปเซี่ยงไฮ้มา昨晚你干什么来着没做作业เมื่อคืนไปทำอะไรมา ไม่ทำการบ้านล่ะ ในทีนี้来着ในภาษาไทยเราจะไม่มีคำแปล จะใช้น้ำเสียงเอานะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ เห็นไหมคะ ภาษาจีนง่ายนิดเดียว